สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นในตัว iPhone 11 Pro Max นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับ สภาพนี่แบบ น้องๆมือหนึ่งนะฮะ สภาพสวยมากเลยครับ นี่ครับ รอยนี้แทบจะไม่มีเลยนะครับ สวยจริงๆครับนี่ครับ ถ้าจะมีรอยก็เป็นรอยมือผมนี่แหละครับ <laughs> เช็ดมาทุกคลิปแล้วครับ เปิดย้อนดูได้นะฮะ ยังไงฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็ว่ากันไปนะครับ เปิดดูได้นะครับ รอยมือผมนี่แทบทุกคลิป นี่นะฮะ สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำเนาะ นี่นะครับ ดูด้านหลังนะฮะ ครับ เงาสวยแวบเลยนะครับ เงาสวยแวบคือยังไง เงาแวบสวยมาก เออ เงาสวยแวบเป็นยังไง นี่นะครับ ดูกล้องเกิ้งนะครับ ใสมากนะฮะ ครับ ท้ายปงแอปเปิลนะ ด้านหลังนี่คือเคลียร์เลยนะครับ เคลียร์มากๆนะครับ โอเค ตัวนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปติดนะครับผมด้านหน้าจอเนาะ โอเค มาดูสเปคเครื่องกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็น iPhone 11 Pro Max เป็นเครื่องไทยนะครับ ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ไม่ได้จำกัดการใช้งานของซิมนะครับ ใส่ซิมอะไรก็ได้นะครับ โอเค แล้วมาดูถึงสุขภาพแบตเตอรี่นะครับ อ่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า ถือว่า ถือว่า ถือว่ายังอึดๆอยู่นะครับผม ยังใช้ได้โอเคอยู่นะครับ ไม่ได้หมดแบบเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับ ใช้ได้ปกติเลยครับผม โอเค แล้วก็ถึงการปรับแสงนะฮะ นะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับ นะครับ ทูทงทูโทนปรับได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ อ่า นี่นะครับ ปรับได้ปกติเลยนะครับ แสงประมาณนี้พอเนาะ โอเค แล้วก็ มาถึงโหมดของเสียงนะครับ โอ้โห โอ้ แสบหูครับ ชัดครับ ชัดเจนมากครับ <laughs> ชัดจนแสบหูผมเลยนะครับในตอนนี้ โอเคนะฮะ เรียกว่า ออปชันนี่คือครบครันนะครับ ปกติหมดทุกฟังก์ชัน ไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับ โอเคนะฮะ มาถึงโหมดการถ่ายภาพเนาะ การถ่ายรูป การชักภาพอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับ โฟกัสแสงได้ปกตินะครับ นี่นะครับ ย่อซูมขยายได้ปกตินะครับ ทางหุบทางหุบได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวลอง test การถ่ายให้ดูนะครับ อ่า นี่นะฮะ ถ่ายมาก็จะคมชัดกันประมาณนี้เลยครับ ขยายก็คือสะใจกันทีเดียวนะครับ โอเค แล้วก็มาถึงกล้องด้านหน้านะครับ กล้องหน้าเราเองนะครับ นี่นะครับ ถ่ายแอร์อีกแล้วนะครับ ทุกคลิปเลย ครับ ก็ทำที่เดียวนี่นะครับ ไม่ได้ทำที่ไหนครับ ก็ถ่ายเหมือนเดิมนะครับผม เรียกว่าชัดนะครับ คมชัด คมใสปกติเลยนะครับ เคลียร์นะครับผม เคลียร์นะครับ เรียกว่า option นี่คือ full เลยนะครับตัวนี้ สภาพนี่คือสวยนะครับ สวยมากนะครับ พร้อมใช้งานสุดๆนะฮะตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้ก็บอกเลยว่าครบครันเลยทีเดียวนะครับ สายชาร์จนะฮะ หัวชาร์จนะครับ หัว fast charge ก็คือครบนะครับ แถมยังจะมีหูฟังยังอยู่เลยนะครับเนี่ยครับ หูฟังยังอยู่ครบเลยนะครับนี่นะฮะ สวยเลยเนาะ เรียกว่ามาครบกล่องกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดสเปคเครื่องนะครับ จะลงที่ที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับผม และอ่าและที่หลักและที่สำคัญก็คือราคานะ ราคาจะลงที่หน้าเพจเช่นเดียวกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้กันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ